สวัสดีครับ ผม ChacoustiC นะครับคลิปนี้จะมาแนะนำการเล่นท่อน SOLO เพลง 14 ครั้งนะครับของ พี่เสกโลโซนะครับก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานก่อนนะครับ เดี๋ยวใครยังไม่ได้ฝึกท่อน intro นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันนะผมเคยทำไว้แล้วนะครับผมไปเร็วนิดนึงนะเพลงนี้อยู่ในคีย์ C นะครับ มาดูวรรคแรกเลยนะครับเล่นอย่างนี้นะ เริ่มจากสาย 4 นะครับช่องที่ 5 นะครับเพื่อนๆดีดแล้วก็ hammer on ไปช่องที่ 7 นะครับจะได้เสียงนี้นะ เข้าใจนะครับต่อไปสาย 3 ช่องที่ 5 ครับ 3 ตัวแรกมันจะติดกันนะ แบบนี้นะครับ เข้าใจนะต่อไป สาย 3 ช่องที่ 7 ครับ สาย 3 ช่องที่ 5แล้วก็สไลด์สาย 3 ช่องที่ 7 ไปช่องที่ 9 ครับ รวมมันก่อนนะ รวมมันก่อนทั้งหมดนะครับ เข้าใจนะครับต่อไป สาย 2 นะครับช่องที่ 8 สาย 3 ช่องที่ 9 แล้วก็กลับไปสาย 2 ช่องที่ 8 ครับ รวมกัน เข้าใจนะครับทีนี้ไล่มาจากต้นช้าๆนะ รวมกันแบบต่อเนื่อง เข้าใจนะครับวรรคต่อไปนะครับ ช้าๆนะ ท่อนนี้นะครับเพื่อนๆเล่น pull off นะครับสาย 2 ช่องที่ 10 pull off ไปช่องที่ 8ดีช่องที่ 10 แล้วก็เกี่ยวสายออกนะครับ ต่อไปสาย 3 ช่องที่ 9 ตรงนี้จะติดกันนะ ต่อไปสาย 2 ช่องที่ 8 รวมกันนะครับ ช้าๆก่อนนะ ถ้าเล่นด้วยความเร็วมันจะดังประมาณนี้นะครับ จากนั้นมันจะมีหางเสียงนะครับเทคนิคการทิ้งท้าย โน้ตนะครับโดยการที่เราไม่ต้องดีดแล้วนะให้เพื่อนๆกระแทกนิ้วลงไปที่สาย 2 ช่องที่ 10 นะครับ กดแล้วก็ปล่อยเร็วๆอย่างนี้นะ แบบนี้นะครับมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนหางเสียงเวลาเราร้องสะบัดเสียงอะไรอย่างนี้นะครับผมตรงนี้อยากให้ลองใส่ดูด้วยนะมันจะเป็นสีสันนะครับอีกครั้งนะ เพื่อนๆรอจังหวะนิดนึงนะแล้วก็ค่อยเล่นนะครับตรงนี้นะไม่ต้องดีดแล้วนะครับถ้าเล่นในความเร็วมันจะดังประมาณนี้นะ ลองฝึกดูนะครับผม โอเคมาดูวรรคต่อไปนะครับเล่นอย่างนี้นะ เดี๋ยวแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรก เอาแค่นี้ก่อนอีกครั้งหนึ่ง สาย1นะครับช่องที่10นะครับให้เพื่อนๆเล่น pull off ไปช่องที่8เล่น2รอบนะครับมันจะได้เสียงนี้นะ เล่นมันจะมีจังหวะดึงนิดนึงนะครับจะเป็นอย่างนี้นะ เข้าใจนะครับต่อไป สาย2ช่องที่10ครับ สาย1ช่องที่8รวมกัน เล่นด้วยความเร็ว เข้าใจนะครับต่อไปวรรคที่2นะครับ สาย2ครับช่องที่10นะเพื่อนๆดีดแล้วก็ pull off ไปช่องที่8สาย2นะครับจะเป็น เข้าใจนะครับอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปสาย3เล่นอย่างนี้นะครับ สาย3ช่องที่9ครับสไลด์ไปช่องที่7นี่นะ ต่อไปสาย3ช่องที่5ครับ แล้วก็สไลด์สาย3ช่องที่7ไปช่องที่9เล่นช้าๆนะครับจะได้ เล่นด้วยความเร็ว เข้าใจนะครับ ต่อไปเล่นอย่างนี้นะ เพื่อนๆดีสาย3ช่องที่9ครับแล้วก็สไลด์ไปช่องที่10แล้วก็สไลด์กลับไปช่องที่9เร็วๆนะครับจะได้เสียงนี้นะ รอจังหวะก่อนนะครับจากเมื่อท่อนเมื่อกี้นะ แล้วก็สไลด์ไปช่องที่7สไลด์ไปช่องที่5เสียงมันจะค่อยๆแผ่วเบาลงเรื่อยๆนะครับ พี่เสกไม่น่าจะดีดแล้วนะครับน่าจะเป็นการสไลด์ต่อเนื่องไปเลยนะแต่ผมจะดีดให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับผม อีกครั้งนะ รวมวรรคที่2ทั้งหมดนะครับ เข้าใจนะครับทีนี้รวมกับส่วนเมื่อกี้ส่วนแรกนะครับจะได้อย่างนี้นะ ส่วนที่2เล่นต่อเนื่องกันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ลองดูนะครับโอเคเดี๋ยวผมไล่มาจากต้นก่อนเพื่อนๆจะได้ไม่ลืมนะ ไปต่อนะวรรคต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมแบ่งเป็น2ส่วนนะครับตรงนี้นะเหลือแค่นี้ก่อนนะครับส่วนแรก สาย1ช่องที่10ครับสไลด์ไปช่องที่12แล้วก็ดีดซ้ำช่องที่12 2ครั้ง รวมกัน เข้าใจนะครับต่อไป สาย1ช่องที่10ครับดีดแล้วก็ใช้เทคนิคหยุดเสียงนะครับ ก็คือใช้ตรงนี้แตะไปที่สายที่เราดีดนะ แล้วก็ ดีดช่องที่12นะครับสาย1นะแล้วก็เล่น hammer on pull off ไปช่องที่13นะครับจะเป็น จากนั้นดีดซ้ำช่องที่12อีก1ครั้งนะครับ มันรวมกันจะเป็นอย่างนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง เล่นด้วยความเร็ว วรรคนี้ทั้งหมดนะครับจะเป็น อีกครั้งหนึ่ง ต่อไปส่วนที่2นะครับเล่นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะมีหางเสียงด้วยนะครับสาย1ช่องที่10ครับเล่น hammer on pull off ไปที่ช่องที่12อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นถอยช่องที่10ไปช่องที่8นะครับเล่นต่อเนื่องกันจะเป็น ดีดแค่ครั้งเดียวก่อนนะ จากนั้นดีดช่องที่10ครับ รวมมันก่อนจะเป็น เล่นด้วยความเร็ว ทีนี้พอเพื่อนๆดีดช่องที่10นะครับเพื่อนๆก็สั่นสายค้างไว้นะครับแล้วก็ pull off ออกไปช่องที่8มันต้องดีดเดี๋ยวผมเล่นให้เห็นภาพประมาณนี้นะ ระหว่างที่เสียงมันยังค้างอยู่ครับเพื่อนๆ เกี่ยวช่องที่10ไปเป็น pull off ช่องที่8นะครับแล้วก็ขึ้นไปเล่นสาย2ช่องที่10นะครับโดยที่ไม่ต้องดีดแล้วนะตรงนี้ยากนิดนึงนะครับ เพื่อนๆพยายามเอามือบล็อกสายอื่นไว้ด้วยนะครับช้าๆนะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเล่นด้วยความเร็วมันก็จะประมาณ มันเป็นหางเสียงนะครับเป็นสีสันนะตรงนี้ก็เพื่อนๆลองฝึกดูนะครับมันจะยากนิดนึงทีนี้รวมกัน2ท่อนนะครับจะได้ ลองดูนะครับตรงนี้นะ ต่อไปวรรคสุดท้ายนะครับจะเป็นการเล่นยาวเลยนะครับผมแล้วก็ต่อเนื่องกันด้วยเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นวรรคๆแล้วกันเดี๋ยวผมเล่นให้ดูทั้งหมดก่อนมันจะเล่นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมแบ่งเป็นสัก3ส่วนแล้วกันเอาส่วนแรกก่อนนะครับ เอานี้ก่อนนะครับส่วนแรกนะ เพื่อนๆดีดสาย1นะครับ ช่องที่8แล้วก็เล่น Hammer on Pull off ไปช่องที่10นะครับ เสียงนี้นะครับ ต่อไปสาย2ช่องที่10นะครับดีดแล้วก็ Pull off ไปช่องที่8นะครับสาย2นะ อีกครั้งหนึ่ง รวมกับตัวแรกเมื่อกี้ก็จะเป็น เล่นต่อเนื่อง เข้าใจนะครับต่อไป สาย3นะครับช่องที่9ช่องที่8ช่องที่7แล้วก็ช่องที่5จะเป็น รวมกันนะครับวรรคที่1นะ อีกครั้งหนึ่ง ต่อไปส่วนที่2ช้าๆนะครับ หาเพื่อนๆทาบนิ้วนางนะครับลงไปที่สาย4กับสาย3ช่องที่7นะครับแล้วก็ดีด4 3 4สาย4นะสาย4สาย3สาย4ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดทาบก็เล่นเป็น2นิ้วแบบนี้ก็ได้นะ4 3 4ต่อด้วยสาย3ช่องที่5ครับ ตรงนี้มันจะเล่นติดกันน่าจะเป็น ใช้อุดสายด้วยก็ได้แล้วแต่นะ เข้าใจนะครับต่อไป สาย3ช่องที่7ครับ สาย3ช่องที่5แล้วก็สไลด์สาย3ช่องที่7ไปช่องที่9แค่นี้ก่อนรวมกันจะเป็น เร่งความเร็วอีกนิดนึง ประมาณนี้นะครับต่อไป สาย2นะครับช่องที่8นะครับดีดแล้วก็ hammer on ไปช่องที่10เสียงนี้นะครับต่อด้วยสาย1ช่องที่8รวมกัน วรรคนี้จะเป็น ถ้าเล่นด้วยความเร็ว เข้าใจนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไล่มาจากส่วนที่1ให้เห็นภาพก่อนนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่ลืมนะส่วนที่1นะครับ ต่อไปส่วนที่2พอเห็นภาพนะครับ ต่อไปส่วนที่3นะครับเล่นอย่างนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง เริ่มที่สาย2ครับผมช่องที่10นะครับ ต่อไปสาย1ช่องที่7นะครับเล่น Hammer on Pull off ช่องที่8จะเป็น อีกครั้งหนึ่ง ต่อด้วยสาย2ช่องที่10ครับ เล่นให้เห็นภาพนะมันจะดังประมาณนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับต่อไป เอาแค่นี้ก่อน สาย1ช่องที่7ครับ สาย2ช่องที่8สาย2ช่องที่10แล้วก็สาย3ช่องที่9จะได้ เข้าใจนะครับ รวมกับวรรคแรกเมื่อกี้ก็จะเป็น ต่อไป สาย2ครับช่องที่8นะครับ สาย2ช่องที่10เล่นทั้งหมด2รอบนะครับจะได้ อีกครั้งหนึ่ง นี่คือส่วนที่3ทั้งหมดนะครับทีนี้ไล่มาตั้งแต่ส่วนที่3ทั้งหมดก่อนนะช้าๆนะครับ เล่นต่อเนื่อง เล่นความเร็ว ลองดูนะครับทีนี้ต่อกัน3ส่วนนะครับ ส่วนที่2ส่วนที่3เล่นแบบต่อเนื่อง ลองดูนะครับตรงนี้เนาะเพื่อนๆฝึกช้าๆก่อนนะครับที่สำคัญจำเสียงโซโล่ให้ได้นะครับโอเคทีนี้ผมจะไล่มาตั้งแต่ต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าสอนเร็วไปหรือว่าพูดผิดตรงไหนต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับยังไงเพื่อนๆพยายามจำเสียงโซโล่ให้ได้ก่อนนะครับมันจะไปเร็วนะครับผมโอเคฝึกให้สนุกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ